สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็กลับมาพบกับช่องในอุ้ม Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปเป็น Unbox พัสดุ 11.11 นะคะทุกคนก็เราก็ทำมาหลาย EP แล้วเนาะก็เริ่มตั้งแต่ 9.9 นะคะ แล้วก็มา 10.10 แล้วก็มา 11.11 นะคะ แล้วเราก็จะต้องมี 12.12 เนาะส่งท้ายปีนะคะทุกคนก็พัสดุที่อุ้มสั่งมารอบนี้ก็จะเป็นแบบที่อุ้มใช้นะคะ เพื่อแบบใครดูแบบ อยากจะหาร้านอะไรอย่างเงี้ยแบบร้านถูกๆอะไรเงี้ยก็ ดูอันนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวอุ้มก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะทุกคนก็แตะเข้าไปซื้อได้เลยนะคะ ซึ่งพัสดุชิ้นแรกนะคะทุกคน เป็นอะไรไม่รู้นะคะทุกคน ก็คือรอบนี้อุ้มสั่งประมาณ 3-4 อย่างนะ เพราะว่าไม่รู้จะสั่งอะไรดีอะทุกคน อ๋อ เป็นอันนี้นะคะทุกคน ได้มาจาก Shopee นะคะทุกคนเป็น สายเข็มขัดนิสิตนะคะ สีน้ำตาลเนาะ ก็ห่อมาดีมาก ได้มาในราคา 37 บาท ถูกมากทุกคนจริง ต้องไปตำแล้วแหละ เขาแบบพันดีเกิน เข็มขัดมหาลัยอุ้มอะเขาให้ใช้เป็นสีดำนะคะ แต่ว่า เราฝึกงานแล้วไง อยากลองเปลี่ยนบ้าง แล้วก็แบบเอาไว้ถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าแบบอาจารย์มานิเทศเราจะต้องแต่งตัวที่แบบถูกระเบียบ นะคะ นี่สายหนังสีน้ำตาล นะคะ ก็คือจะจบปี 4 อยู่แล้วอะทุกคน เพิ่งจะมาสั่ง แทนที่จะสั่งแต่ตอนอยู่ปี 1เนาะ ใส่คู่กับ กระโปรงนะ แต่อยากเดี๋ยววันศุกร์วันที่ 27เดี๋ยวอุ้มไปมอ นะคะ ไม่รู้ว่ามันจะเปิดหรือเปล่า รู้กลิ่นยางแบบนี้มาก ไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่า ถ้าเปิดเราก็จะแบบซื้อหัวเข็มขัดอีกอันหนึ่ง แล้วก็จะซื้อกระดุม จะได้แบบ ไม่ต้องแกะบ่อยๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้อุ้มมีแค่อย่างละหนึ่งหมดเลย ก็เลยแบบอยากจะสั่งเพิ่มเนาะ เดี๋ยวอุ้มใส่นี่ อันนี้ก็จะเป็นหัวเข็มขัดเก่าอุ้มนะ ก็คือสายแบบ น้องจะแบบไอ้นี่แล้วอะดูดิ เริ่มไม่ค่อยไหวแล้ว นะคะ โอ้ยเราต้องสั่งเสื้อนักศึกษา กับรองเท้า แต่รองเท้าเรามีแบบเป็นหนัง น่าจะได้อยู่ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะดูกันนะคะ แกะใส่ดู เลิศอยู่เด้อ แต่ถ้ามหาลัยอุ้มบอกว่าถ้า อุ้ยกลับหัวปะ ไม่กลับหรอก นี่ก็จะได้อย่างนี้เลย นะคะ เก็บไว้ใส่ เปลี่ยนบ้าง แต่ว่ามันต้องระบุไซส์ด้วยนะทุกคน อันนี้อุ้มเลือกแบบความยาวเอวประมาณ25ถึงเท่าไหร่เนี่ยแหละทุกคน อุ้มก็จำไม่ได้ความยาวมันนะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ 37 บาท คุ้ม ก็วันนี้นะคะ มีพัสดุมาส่ง 2 ชิ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะชิ้นใหญ่กันก่อนนะว่า เป็นอหย่างนะคะ ก็คือแบบ ถุงซีลน่ารักมากนะคะ ซึ่งอุ้มสั่งมาน้อยมากนะคะ เพราะว่า ไม่รู้จะสั่งอะไรทุกคน คือเราสั่งทุกเดือนอยู่แล้วอะ ฉะนั้นเสื้อผ้าแบบไม่ได้สั่งเลย นี่ค่ะ ยาสีฟัน คือแบบมันใช้ดีมากจริง แล้วเขาก็มีของแถมน่ารักน่ารักให้ด้วยนะคะ คืออะไรเอ่ย น่าจะเป็นผ้าเปียก ผ้าเย็น ผ้าเปียกนั่นแหละทุกคน ทิชชู่เปียก นี่นะจ๊ะ ก็สั่งมาเลยค่ะ โหลหนึ่ง โหลหนึ่งก็จะมี 12 หลอดนะคะ สั่งให้แม่อุ้มด้วยอะไรด้วยนะคะ มันก็เลยแบบ นี่ทุกคน เป็นอย่างนี้เลย มันก็จะอยู่ที่หลอดละ 32 บาทนะคะ เป็นตัวนี้ เนาะ คือแบบคุ้มนะคะ ก็ประมาณ 12 หลอดก็จะอยู่ที่ 460 กว่าบาทนะคะทุกคน มาดูพัสดุชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเอง ตรึง อันนี้เดี๋ยวจะต้องมาทำเป็น รีวิวตามการใช้งานด้วยละมั้งเนี่ย เป็นของจากไลฟ์เฉพาะของพิมรี่พายนะคะ ก็คือมาดามลิซ่าไวท์ พลัสมาร์คนะคะ เป็นสูตรหนึ่งนะคะทุกคน ก็ได้มาในราคา 111 บาทจาก 499 นะทุกคน คือแบบตอนแรกก็ดูในไลฟ์สดเจนนี่อ่ะ มัน 1 แถม 1 ตกกระปุก เอ๊ะ 1 แถม 1 1,111 บาทอะทุกคน ก็ถือว่าคุ้ม แต่ว่าเรายังไม่เคยใช้ไง เราก็เลยสั่งอันเล็กมาก่อนนะคะ เจอของพิมรี่พายก็เลยสั่งมาก่อน จะหนาไปไหนต่อ หนาแบบหนาเกินคุณพี่ กะไม่ให้แกะใช้เลยทีเดียวเชียว มันจะต้องแกะตูดตรง มันต้องแพ็คมาดีแบบดีมากๆแน่ๆทุกคน อุ้มแกะตรงตูดมันนะคะ เพราะว่า ข้างหน้ามัน แกะยาก ก็คือแกะตรงตูดออกแล้ว ไม่เคยจะหนาอะไรขนาดนี้มาก่อน ขอแกะอย่างนี้แล้วกันนะทุกคน ถ้าเราเจอหลังตูดกล่องนะคะ มันก็จะเป็น พวกวิธีใช้แน่ๆเลยนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะมีบอก สรรพคุณเนาะ แล้วก็ข้อห้ามคำแนะนำต่างๆนะคะ นี่ แล้วก็จะมีอันนี้ด้วย วิธีใช้มาร์คสำหรับผิวหน้า อันนี้อุ้มเลือกเป็นสูตรหนึ่งสำหรับแพ้ง่ายนะคะ เขาบอกว่า มาร์คหนาๆทั่วใบหน้า ก็เดี๋ยวรอทำคลิป นี่ทุกคนมันก็จะมีโปรสามารถสั่งได้ ก็ จะมาทำคลิปรีวิวตามการใช้งานนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาแกะกันแบบเข้าหน้าหนาวแล้วลมแบบเย็นมาก กลับมาให้ลูกค้าใช้เลยมั้งคะเนี่ย แกะยากมากเวอร์ มีกลิ่นด้วย นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตากล่องอย่างนี้เลย นะคะมาดามลิซ่าเนาะก็เดี๋ยวรอดูพัสดุชิ้นต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามา unbox พัสดุชิ้นต่อไปกันเลยนะคะก็ มาจาก ไลฟ์ของพี่วินเนาะแต่ว่าตัวนี้จะไม่ได้ไข่ นะคะก็จะเป็น พับเนาะซึ่งอุ้มแกะออกมาแล้วนะคะ ก็ได้มาในราคา50กว่าบาทเอ้ยไม่ใช่สิ29 บาท นี่เนื้อก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะ เขาก็จะมีแบบแผ่น อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวรองไอเนี้ยแป้งพับมาให้นะคะ นี่ก็จะเป็นเนื้อ นะคะเบอร์02เนาะคือแบบดีมากนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ใช้ตอนนี้แบบหน้าแพ้อยู่นะคะคือแบบ 11.11 คือแบบ ลดเยอะมากนะคะคือแบบเราสั่งของทุกเดือนเลยตั้งแต่ 9.9 แล้วอะแล้วก็มา 10.10 อะ อันนี้อุ้มก็ทำการมาร์คผิวไว้อยู่นะทุกคนก็รอดูคลิปรีวิวตามการใช้งานของมาดามลิซ่าได้เลยนะทุกคน ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป Unbox พัสดุ 11.11 นะคะทุกคนก็ทุกคนสนใจไหนทุกคนก็กดลิงก์ได้เลยนะคะเดี๋ยวอุ้มจะทิ้งพิกัดไว้ให้เนาะ ก็อยากจะให้ทำคลิปแนวไหนก็บอกได้นะคะซึ่งแบบตอนนี้คอนเทนต์ในหัวอุ้มแบบเยอะมากเพราะว่าตอนนี้มันปิดเทอมไงแล้วเราแบบไม่รู้จะทำอะไรนะคะแล้วก็เลยกลับมาทำ YouTube ดีกว่าเนาะ นะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอุ้มก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะอยากจะให้ทำคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคนพอดี เพราะว่าบางทีอุ้มก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกนะ <laughs> มันก็จะแบบออกแนวซ้ำๆไปนิดนึงนะคะก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย